ลำดับต่อจากนี้ ขอเชิญทุกท่านได้สดับรับฟัง การปรารภธรรม โดยท่านพระอาจารย์วาริน จตรัตโน รองเจ้าอาวาสแก่งกระจานขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ
ลมหายใจที่เคลื่อนผ่าน นั่นคือการที่โบกโบย ทินกรอ่อนแสงโรยม่านราตรีก็คลี่คลุม ยังยาวอยู่วันวานพริบตาผ่านวัยสาวหนุ่ม แก่เฒ่าโรคเรารุมเกิดมาเปล่าก็เศร้าใจ จุดไฟให้แรงกล้าโถมศรัทธาสู่เส้นชัย ปีเดือนที่เคลื่อนไปก็ยิ่งเข้มยิ่งเต็มคน ก็ขอถวายความเคารพหลวงพ่อวัดแก่งกระจานพระครูธรรมวัชรกิจ ขอเจริญพรท่านเจ้าภาพตลอดถึง ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่ได้มา สั่งสมบุญกัน ในพิธีบำเพ็ญกุศลของคุณโยมละไมบัวเพื่อน คืนนี้เป็นคืนที่สอง ตามธรรมเนียมของวัดแก่งกระจานของเราก็จะมีการปรารภธรรมก่อนเพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายนั้นได้ สั่งสมบุญ ได้ทำบุญทำกุศลในส่วนของธรรมะ สวนามัยหรือว่าธรรมะสวนานิสงส์ เพื่อจะได้อุทิศกัลปนาผลเป็นแสงสว่างให้กับ คุณโยมละไมบัวเพื่อนผู้วายชนมีแสงสว่างนำไปสู่ภพภูมิที่เป็นสุคติ แต่จริงๆแล้ว ผู้วายชนก็เป็นผู้ที่ใฝ่ธรรมอยู่แล้ว อยู่ในครอบครัวที่ใฝ่ธรรมก็คือครอบครัว สมใจนั่นเองตั้งแต่คุณโยมม่วยสมใจมา เมื่อ แม่ได้จากไปก็มีนี่แหละ พี่สาวหรือว่าคุณโยมละไมบัวเพื่อน นะที่น้องๆบอกว่าเหมือนแม่คนที่สอง ที่คอยดูแลสารทุกข์สุขดิบต่างๆพร้อมกับคุณโยมภูเบศบัวเพื่อน นะที่ได้ ทำกาละไปล่วงแล้ว ฉะนั้น ตามที่ได้ฟังจากเจ้าภาพก็คือคุณโยมอ้อโยมแดงซึ่งก็เป็น อุโบสถของวัดแก่งกระจาน นะวันนี้ก็มีคณะอุโบสถจากวัดเขากิ้ง มาร่วมฟังธรรมด้วย ซึ่งก็บอกว่านะก่อนที่จะเสียชีวิตก็ได้สั่งเสียเรื่องของการทำบุญทำกุศล ทำบุญกองทุนภิกษุอาพาธบ้างอุปถัมภ์คลื่นบ้างอะไรต่างๆเรียกว่ามีใจใฝ่อยู่กับบุญอยู่ ฉะนั้นการที่คนเรา มีใจใฝ่อยู่กับบุญเนี่ย ก็เป็นสิ่งสำคัญ และประการหนึ่งก็คือว่า ตอนที่ไม่ไหวแล้วก็อยากจะกลับมาบ้าน แล้วก็อยากจะจากไปอย่างสงบ นะแทนที่จะอยู่ที่โรงพยาบาล เสียบท่อสายนู่นนี่นั่นต่างๆซึ่งทำให้ รู้สึกเจ็บปวดแล้วก็ทรมานอาจจะขาดสติอาจ จะไม่มี สติที่จะระลึกถึงบุญ อะไรต่างๆแต่ว่าเมื่อกลับมาบ้านแล้วอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าพร้อมจะไป นึกถึงบุญเป็นเบื้องหน้า ฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญอยู่ซึ่งผู้ที่จะ ช่วยอำนวยความสะดวกคือคนที่อยู่ข้างๆคนที่เป็นน้องๆนะให้พยายามน้อมใจมาสู่ทางธรรมให้ได้ เพื่อให้จิตใจนั้นมีความสงบ มีความสุขมีความสงบในธรรมถ้าหากว่าบางคน นะอาจจะ เรียกว่ามีความศรัทธามากหรือว่ามี เรียกว่ามีบุญของตัวเองอาจจะมองเห็นแสงสว่างอาจจะ มองเห็นพระพุทธรูปตามมรณะลักษณะของ มรณะสังการและวิถีจิตที่ขึ้นมาทำหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายภพชาติ ฉะนั้นเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะต้องทำแล้วก็ต้องระวังให้ดีสำหรับผู้ที่จะจากไป นะจะเป็น ทุกคนนะจะมีประสบการณ์เพียงแค่ครั้งแรกและครั้งเดียวเท่านั้นเอง ถ้าหากว่า พลาดก็คือพลาดเลยถ้าหากว่าถูกก็ถูกเลย นะนี่เป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้การที่เราทั้งหลายซึ่งเป็นญาติญาติเนี่ย เราอาจจะอะไรเสียอกเสียใจเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่ามีความผูกพัน พุทธเจ้าทรงตรัสว่าปิยโตชยเตโสโก ความโศกนั้นย่อมเกิดขึ้นจากของที่รัก ถ้าเรารักถ้าเรามีความผูกพันก็ย่อมเกิดความโศกเศร้าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าหากว่าเราเข้าใจธรรมะ ที่เป็นสัจธรรมของความจริงแล้ว เราก็จะพยายามวางใจด้วยปัญญา ให้อยู่กับ ท่าทีของปัญญาที่จะวางใจไม่ให้อารมณ์ของความโศกของความเศร้าของความรักมาทำให้เรานั้น เสีย ความปกติของจิตจนกระทั่งว่าไม่เป็นอันเตรียมงานอะไรต่างๆแต่ก็ เจ้าภาพก็ตั้งสติได้ดี ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เราได้ตระหนักว่า วันเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆโยมอย่างที่อาตมาได้นำบทกลกล่าวไว้เบื้องต้นว่าลมหายใจที่เคลื่อนผ่านก็คือการเวลาที่โบกโบย คุณธินกรอ่อนแสงโรยมาลาตรีก็คลี่คลุม ยังเยาว์อยู่วันวานพริบตาผ่านวัยสาวหนุ่ม แก่เฒ่าโรคเรารุ้มเกิดมาเปล่าก็เศร้าใจ จุดไฟให้แรงกล้าโถมศรัทธาสู่เส้นชัยปีเดือนที่เคลื่อนไปก็ยิ่งเข้มยิ่งเต็มคนวันเวลาที่ผ่านไปถ้าหากว่าเราเติมเต็มเอาบุญแล้วก็ธรรมะ ใส่ลงไปเรื่อยๆก็ยิ่งเข้มยิ่งเต็มคนมากขึ้น อย่างที่อาตมาเคยปรารภธรรมในงานบำเพ็ญกุศลก่อนๆเนี่ยก็จะบอกว่า เราจะต้อง ดูแล ชีวิตนี้กับชีวิตหน้าเนี่ยให้สมดุลกันอยู่ เรียกว่ามีท่าทีดูแลชาตินี้กับชาติหน้าให้สมดุลกัน เพราะอะไรเพราะว่าชาตินี้เป็นอย่างไรชาติหน้าก็ไม่แตกต่างกัน วันนี้เป็นอย่างไรวันพรุ่งนี้ก็ไม่แตกต่างกัน เมื่อวานเป็นอย่างไรวันนี้ก็ยังไม่แตกต่างกัน ฉะนั้นถ้าหากว่าชาตินี้เรามีความสุขมีความสงบ อะไรต่างๆที่มันไม่ทำให้เราเกิดวิปฏิสารเกิดความเดือดร้อนใจ เราก็จะมีแต่ความสุขแล้วก็จะมีแต่ความสงบ แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ความสุขความสงบเหล่านี้ก็จะกลายเป็น เสบียงบุญที่จะก่อร่างสร้างภพชาติต่างๆนะในอนาคตที่จะดีงาม แต่ถ้าชาตินี้เรามีความทุกข์ความเครียดทรมานเร่าร้อน วิปฏิสารนึกถึงบาปกรรมอกุศลต่างๆที่ได้ประกอบมิจฉาอาชีวะได้ผิดศีลอะไรต่างๆมาก็จะมากระตุ้นจิตของเราให้เร่าร้อนมีความทุกข์ ชาตินี้เป็นความทุกข์อย่างนี้ชาติต่อไป ความทุกข์นี้ก็จะไปสร้างภพชาติที่เป็นนรกที่เป็นทุคติให้กับเรา ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ในปัตตกรรมสูตรปัตตกรรมสูตรบอกว่า ก็มี อนาถบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ยได้ไปหาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสบอกว่าดูก่อนอนาถะ มีธรรมะอยู่สี่ประการ น่าปรารถนาน่าพอใจน่าใคร่เป็นอย่างยิ่ง มีอะไรบ้างหนึ่งก็คือว่า ขอให้ทรัพย์เนี่ยเกิดขึ้นแก่เราโดยชอบ นี่คือ ธรรมะที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ เป็นที่ต้องการในคนทั่วไป ประการที่สองขอให้ยศตำแหน่ง ได้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าเกิดขึ้นแก่เราและญาติญาติพวกพ้อง ประการที่สามขอให้มีอายุยืนยาว ประการที่สี่ เมื่อตายไปแล้วขอให้มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป สี่ประการเนี่ย นะซึ่ง พระพุทธเจ้าทรงตรัสแก่อนาถบิณฑิกาเศรษฐีไว้ใน ปัตตกรรมสูตรบอกว่าเนี่ย ธรรมะสี่ประการนี้ เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่าพอใจ น่าใคร่เป็นอย่างยิ่งหมายถึงว่าคนทุกคนนะต้องการอย่างนี้ทั้งหมดอยู่ นะ ฉะนั้นเราทุกคนก็ต้องการทั้งหมดหนึ่งก็คือว่าขอให้เราเนี่ยมีทรัพย์ ให้เกิดขึ้น กับตัวเรา มีทรัพย์ไปเกิดขึ้นกับเราแต่ต้องโดยชอบด้วยนะ ต้องโดยชอบด้วยเพราะว่าทรัพย์ที่เกิดขึ้นโดยชอบเนี่ยมันจะไม่มีวิปฏิสารคือความเดือดร้อนใจตามมารบกวนจิตใจของเรา ในยุคปัจจุบันนี้คนที่ไม่เข้าใจศีลไม่เข้าใจธรรมะเนี่ย ก็มักจะแสวงหาทรัพย์อะไรต่างๆขอให้ได้มาก็แล้วกัน นะชาตินี้ขอให้ฉัน ร่ำรวยมีหน้ามีตามียศมีตำแหน่ง อะไรเนี่ยเงินในธนาคารมากมายชาติหน้าจะเป็นยังไงไม่รู้ไม่สนใจ นะ ฉะนั้นเงินเหล่านั้นเป็นเงินบาปถ้ามาโดยทุจริต ยิ่งได้เท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องชดใช้มากเท่านั้น และเดี๋ยวนี้เราก็อยู่ในยุคปัจจุบันนี้ท่านทั้งหลาย พยายามประคองสติปัญญาของเราอย่างมาก ในการที่จะประคองชีวิตของเราให้ดีเพราะว่ามีมิจฉาชีพเยอะ บางทีบางสิ่งบางอย่างเขาก็ทำในสิ่งที่เราพิศวงสงสัยเหมือนกัน อย่างเช่นกรณีของด็อกเตอร์คนหนึ่ง ที่สูญเสียให้เงินให้กับคอลเซ็นเตอร์ถึง8 ล้านอยู่ ไม่น่าเชื่อเป็นถึงด็อกเตอร์ นะแล้วก็คอลเซ็นเตอร์โทรมาจะด้วยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน บอกว่าห้ามวางสาย ด็อกเตอร์คนนี้ต้องถือสายไปเป็นเวลา7 ชั่วโมง ห้ามวางสายวิดีโอคอลอย่างนี้แหละ นะ สุดท้ายเงินก็ไหลออกจากบัญชี8 ล้านกว่า บางทีก็มีคนไปด่าว่าทำไมเป็นด็อกเตอร์ทำไมโง่เหลือเกินใครจะไปรู้ว่า คนที่หากินหรือมิจฉาชีพที่เป็นมืออาชีพเนี่ย เขายิ่งกว่าปริญญาอีก เขารู้จุดอ่อนเขารู้กลไกต่างๆนะก็มีการพูดคุยว่าเพียงแค่ว่าบัตรประชาชน13หลักเนี่ย สามารถยืนยันทำให้ธนาคารปิดบัญชีปิดแอปแล้วก็ทำให้เงินโอนไปได้เหมือนกันเหล่านี้ ฉะนั้นบางทีบางคนก็หาเงินโดยมิจฉาชีพ แต่เงินเหล่านั้นเนี่ยมันจะไหลไปหมดแหละแล้วก็นำกรรมมาให้แทน นะฉะนั้นหลักตรงนี้ข้อนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าขอให้ทรัพย์เกิดขึ้นแก่เราโดยชอบโดยสัมมาอาชีวะเงินนั้นแม้ว่าเราจะได้แค่วันละ200 300 400เงินนั้นก็ยังคงเป็นของเราอยู่ ยังคงเป็นของเราแต่ถ้าหากว่าได้มาโดยมิจฉาชีพได้มาครั้งละเป็นหมื่นเป็นแสน เงินนั้นก็จะไหลไปไหลไปซึ่งอาตมาเคยได้ยินโยมหนึ่งเขาเล่าให้ฟัง เขามีลูกศิษย์เขาเป็นผู้หญิงอายุ28ปีเดินยา ขายยา แล้วพอได้เงินมาก็ไปสำเรเทเมา นะตอนที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ย เขาไม่รู้เรื่องแม่บ้านก็วิ่งขึ้นมาปลุก นั่นแสดงว่าเขาก็เสพยาไปด้วย ชีวิตเหล่านี้เนี่ยเป็นชีวิตที่ไม่มีความเป็นปกติ ไม่ดีนะเป็นชีวิตที่มีความทุกข์รออยู่ในอนาคตฉะนั้นข้อนี้เป็นเรื่องสำคัญประการที่สองก็คือว่าขอให้ ยศตำแหน่งเกิดขึ้นแก่เราและพวกพ้อง ฉะนั้นเมื่อเรามีลาภมีทรัพย์แล้วสิ่งที่เราต้องการมาก็คือเกียรติ หรือว่ายศตำแหน่งซึ่งยศตำแหน่งนั้นน่ะ มันก็มีทั้งสามอย่างโยมที่ท่านตรัสไว้คือ ทั้ง อิสริยยศก็คือความเป็นใหญ่ยศตำแหน่ง เป็นตำรวจเป็น ยศตำแหน่งโน่นนี่นั่นต่างๆเหล่านี้เรียกว่าอิสริยยศความเป็นใหญ่ ประการที่สองคือบริวารยศ บริวารยศคือมีคนห้อมล้อมมีคนดูแลเอาใจใส่ นะและประการที่สามคือเกียรติยศ เกียรติยศคือคุณความดีที่ระบือไป มีสามอย่าง เกียรติยศเนี่ยมีคุณค่าที่สุด ดีที่สุดนะไม่เกี่ยวกับ อิสริยยศ นะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเกษียณแล้วเกียรติยศก็ยังคงมีอยู่ ฉะนั้นยศเนี่ย เป็นสิ่งที่หลายคนก็ต้องการแต่ว่าถ้าเป็นเกียรติยศจะนำมาซึ่งคุณงามความดีนะ ประการที่สามอยู่เวลาน้อย ประการที่สามก็คือ ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้อายุยืนยาวนี่คือความปรารถนา ฉะนั้นความปรารถนาสองข้อ โยมได้หรือยัง นะขอให้ทรัพย์เกิดขึ้นแก่เราโดยชอบ เรากำลังทำอยู่หรือเปล่าข้อนี้ถ้าทำก็ภูมิใจได้ประการที่สองคือ ขอให้ยศเกิดขึ้นแก่เราและพวกพ้องนะถ้ามีแล้วก็ภาคภูมิใจ และประการที่สามนี่เรียกว่า มันต้องชิง ต้องวัดดวงกันหน่อยเพราะว่า ขอให้อายุยืนยาว อายุยืนยาวเนี่ยเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้มันมีหลายๆปัจจัย ที่ทำให้อายุเราเนี่ย ไปไม่ถึง90บางคนก็8 70กว่าก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาตมาคิดว่าประมาณ80 70กว่านี่ถือว่าคิดว่าเป็นอายุกลับแล้วแหละ ในยุคปัจจุบันนี้คำว่าอายุกลับก็คือเป็นช่วงเวลาที่จังหวะอายุคนเราจะแค่นี้แหละ นะเพราะว่าในสมัยพุทธเจ้านั้น100 ปี100 ปีนะ100 ปีลดปี100 ปีลดปี เขาเกณฑ์ว่าประมาณเนี่ยคนที่อายุเกิน75ขึ้นไปถือว่าอายุยืน นะฉะนั้น อายุยืน แล้วก็จากไปอย่างมีสติสัมปชัญญะเนี่ยมันเป็นอะไรที่พิเศษมาก แต่เราก็ต้องเตรียม การดูแลสุขภาพร่างกายอะไรต่างๆเนี่ยมากมาย บางคน ถามว่าเป็นโรคอะไรบ้างโอ้เป็นวันละโรค วันละโรคความดันไขมัน เบาหวาน นะเกี่ยวกับตับเกี่ยวกับไตเกี่ยวกับอะไรต่อมีอะไร เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บบางทีก็เรื่องเกี่ยวกับกรรมเก่าเหมือนกันนะเกี่ยวกับกรรมปาณาติบาตบ้างอะไรบ้างแต่นั่นแหละก็คือความปรารถนาของเราทั้งหลาย อยากให้อายุยืนยาว บางคนบอกอยากให้อายุยืนยาวแต่ไม่อยากแก่มันยังไงกันแน่ก็ยังงงๆเหมือนกัน อยากอายุยืนยาวยิ่งยาวเท่าไหร่ก็ยิ่งแก่เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าขอให้แก่ยังมีความสุข แก่ยังมีความสงบ และประการสุดท้ายเลย ที่หลายคนต้องการแต่ว่าจะได้แค่ไหนอย่างไรก็ไม่มีใครกลับมาบอกก็คือว่าตายแล้วขอให้ไปสวรรค์ ถ้าหากว่าใครมีครบเนี่ย ทั้งสี่ประการนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด ฉะนั้นการที่เราจะให้ได้ทั้งสี่ประการนั้นคือว่าขอให้ทรัพย์เกิดขึ้นกับเราโดยชอบ ขอยศตำแหน่งเกิดขึ้นแก่เราและพวกพ้องขอให้อายุยืนยาว ตายแล้วขอให้ไปสวรรค์ทั้งสี่ประการเนี่ย ถ้าหนึ่งสองเราพอใจและสมบูรณ์แล้ว ข้อที่สามต้องดูแลร่างกายของเรา และต้องเตรียมไว้สำหรับประการที่สี่ก็คือ ตายแล้วไปสวรรค์ ถ้าเราเชื่อโลกหน้า เราก็ต้องเพียรพยายามทำบุญทำกุศลซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสวิธีไว้บอกว่า ถ้าให้ธรรมะสี่ประการนี้เกิดขึ้นแก่เรานั้นจะต้องมี สัมปรายิกตประโยชน์ก็คือจะต้องมีศรัทธา จะต้องมีศีล มีจาคะมีปัญญาสี่อย่างนี้ จริงๆแล้วสี่อย่างเนี่ยอยู่ในหลักของกิจปฏิบัติก็คือหลักปฏิบัติของคฤหัสถ์ เป็นประโยชน์ในชาติหน้า คำว่าประโยชน์คือสิ่งที่เราจะได้รับ นะผลประโยชน์ในชาติหน้าซึ่งเราจะต้องเตรียมตั้งแต่ชาตินี้เดี๋ยวนี้เลย หนึ่งจะต้องมีความศรัทธา ในพระรัตนตรัย เป็นเบื้องต้นเลย พยายามจะ คือโฟกัสอยู่ในศรัทธาพระรัตนตรัยอย่างเดียวเพราะว่า ผู้ที่เป็นพระโสดาบันนั้นจะมีหลักๆสองอย่างคือหนึ่งศรัทธาในพระพุทธเจ้าไม่คลอนแคลนเลย และไม่เชื่ออะไรอย่างอื่นเลย เชื่อแต่พระรัตนตรัยศรัทธาเชื่อแต่พระรัตนตรัยอย่างเดียวอินพรหมยมยักษ์ นาคานาคยักษ์อะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้ปฏิเสธ แต่ว่าไม่เชื่อเหนือไปกว่าพระพุทธเจ้า พุทโธธัมโมสังโฆอยู่ในหัวใจตลอดเวลานั่นคือมีความศรัทธานั่นคือกำลังสร้างสะพานไปสู่สุคติแล้ว ประการที่สองคือมีศีล ศีลที่เราทำที่รักษาเนี่ยอยู่บางทีเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปสมาทานกับพระบ่อย เพียงแค่ว่าเรารู้ว่าเราไม่ฆ่าสัตว์ เราไม่ลักทรัพย์เราไม่เป็นชู้ เราไม่พูดปดเราไม่ดื่มเหล้าและยาเสพติดแค่5อย่างนี้ เราทำอยู่เป็นปกติแม้บางคนไม่ได้สมาทานศีล แต่ว่าไม่เคยผิด เพราะจริงๆแล้วศีลห้าเนี่ยมันเป็นกฎของมนุษย์ เราจะสมาทานหรือไม่สมาทานก็ตามแต่ เราต้องอยู่ในกฎนี้ แล้วถ้าหากว่าผิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็กลายเป็นกรรมแต่ถ้าไม่ผิด เราก็ยังคงรักษาสภาวะของความเป็นมนุษย์ ที่จะสร้างสะพานไปสู่สุคติได้เป็นอย่างดี พุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าแม้บางคนไม่ได้ให้ทานไม่ได้อะไรเลยเพียงแค่รักษาศีล ก็จะพาตัวเองเข้าสู่ทะเลบุญ เขาเรียกว่าอยู่ในบุญนะคนที่มีศีลห้านะ คนที่อยู่ในทะเลบุญจะเป็นคนที่หาบุญได้ใช้บุญเป็น ก็คือการมีศีล ประการที่สามก็คือ มีความเอื้อเฟื้อมีจาคะ และประการที่สี่ก็คือการรักษาศีลนั้นจะไม่ คือความประการที่สี่ก็คือปัญญาเนี่ย ปัญญาทำให้เรารู้ว่าเราจะไม่ศรัทธาอะไรงมงาย ปัญญาจะมาบอกเราว่าอย่าศรัทธาอะไรงมงายนะศรัทธาเฉพาะพระพุทธเจ้าอย่างเดียวพระรัตนตรัยอย่างเดียวศรัทธาเชื่อกรรมกรรมมาศรัทธากรรมการกระทำของตัวเองเดียวปัญญาที่รู้ที่จะที่ฟังธรรมะอะไรต่างๆจะมาบอกอย่างนั้น ศีลปัญญาก็จะบอกว่าศีลเนี่ยต้องรักษา ให้ดีไม่ผิดหรือว่า ไม่เป็นการทำร้ายตัวเองเกินไปบางคนเนี่ยรักษาศีลจนกระทั่งว่าเกินไปอยู่ บางคนเนี่ยไม่กินเนื้อสัตว์อะไรต่างๆไปกินเจไปกินอะไรจนกระทั่งว่าทำให้ร่างกายตัวเองลำบากซึ่งตรงนั้นไม่ใช่ศีล นะแม้ว่าเป็นความตั้งใจที่จะทานมังสวิรัติหรืออะไรก็ศีลอยู่แค่เงื่อนไขอยู่ใน5ข้อนั่นแหละแค่นั้นเอง ถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิด นอกนั้นจะเป็น option เสริมก็แล้วแต่แต่ว่าต้องดูสุขภาพร่างกายด้วยปัญญาก็จะบอกว่า เป็นศีลพัตตปรามาสหรือเปล่า คือลูกคำศีลทำแบบให้ดูขลังศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ฉะนั้นสรุปก็คือว่า สี่ประการนะโยมขอให้ทรัพย์เกิดขึ้นแก่เราโดยชอบ ขอให้ยศตำแหน่งเกิดขึ้นแก่เราและพวกพ้อง ขอให้อายุยืนยาวขอให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ทั้งสี่ประการนั้นเป็นที่ความปรารถนาของเราทุกคน ทีนี้ต้องถามตัวเองว่าเราเติมเต็มครบหรือยัง และประการสุดท้ายก็คือพุทธเจ้าทรงบอกว่าวิธีการที่จะให้ได้ทั้งสี่ประการนั้นคือมี ศรัทธา มีศีลมีจาคะมีปัญญาถ้าเรามีครบทั้งสี่ประการนั้น สะพานที่เราดูแลทั้งชาตินี้และชาติหน้าชีวิตนี้กับชีวิตหน้าสมดุลแล้วเราก็จะมีแต่ความปลอดภัยในปรโลกขอเจริญพร
สาธุ